จะหาแฟน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ เออไม่ใช่อีกแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราถ่าย ก็วันนี้นะคะก็จะมาให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะละคร FC เดี๋ยวเราจะทำมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ อย่างแรกนะคะก็เวลาเปลี่ยนชุดเนี่ย เรามาที่ตู้เสื้อผ้าได้ อันนี้อาจจะแบบมีคนรู้อยู่แล้วนะคะ แต่เราบอกสำหรับมือใหม่หัดเล่นเนาะ เข้าเนี่ยอันนี้จะเป็นบ้านของผู้หญิงนะคะ เราเริ่มมาเราก็จะใส่ชุดอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ เพราะมันมีให้เปลี่ยนชุดตามหน้าจอนะคะ ตามหน้าหลักอยู่แล้ว แล้วเราก็เข้ามาที่ห้องแรกตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ห้องนี้เลย เสร็จแล้วมันจะมีนี่ตรงนี้นะคะ action change clothes นะคะ ก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ไปที่ปุ่ม action นะคะ แล้วเราก็จะสามารถแบบใส่พวกชุดต่างๆได้เนี่ย เนี่ยน่ารัก ก็จะมีพวกแบบSanta Girl ก็มี Party Dress
คุณลุงคุณป้าจะมาเองแบบนี้
Baby ก็มา เฮ้ นะคะ แล้วก็มีแบบ Evil Girl ซึ่งปกติเวลาเราใส่นะ เราจะใส่เป็นชุด ลองหาไม่เจอเลย เป็น summer นะคะ เนี่ย อันนี้ ปกติเวลาเราใส่เราจะใส่เป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ เราจะแบบ action ซิดได้อะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดอยากให้เราทำละครสั้น FC เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ แล้วก็เราจะเปิดรับ Q&A ด้วย เย่ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ได้มีติด